วันนี้ผมนำเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก เป็นเหรียญรุ่นแรกเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลออกปีพ.ศ. 2513 จังหวัดอยุธยานำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันนะครับเหรียญที่ผมนำมารีวิวเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลาย แต่ถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะครับราคาพระเครื่องเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพพระช่วงเวลาและค่านิยมด้วยนะครับถ้าท่านลูกค้ามีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปพระมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น 3 ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะเดี๋ยวเราไปดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณากันนะครับบริเวณจุดสังเกตด้านหน้านะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมตรงกลางนะฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตัวหนังสือนะครับผมมุมล่างตรงกลางฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมบนเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมแตกเป็นแนวเฉียงนะครับผมคมลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงหัวไหล่องค์พระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดตรงหัวไหล่องค์พระนะครับผมมุมฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงเส้นลวดจีวรด้านบนเนี่ยจะมีเส้นแตกคู่กันนะครับผมเป็นเส้นแตกเป็นแฉกลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแฉกลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงมุมล่างนะครับผมบริเวณตรงเส้นลวดตัวสอเสือนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายบริเวณนะครับผมตรงปลายเส้นลวดตัวสอเสือนะครับผมมุมเฉียงล่างฝั่งซ้ายเนี่ยตรงปลายเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะติดกับเส้นลวดตัวองค์พระลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมบริเวณตรงปลายเส้นลวดตัวหนังสือเนี่ยจะติดกับเส้นลวดตัวองค์พระลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงใบหูองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายบริเวณตรงใบหูองค์พระนะครับผมตรงมุมฝั่งซ้ายเนี่ยตรงเส้นลวดตัวใบหูท่านเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมซ้อนอีกทีหนึ่งนะอยู่บริเวณตรงพื้นเหรียญลักษณะแบบนี้นะครับผมเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้อันนี้ผมตะแคงให้ดูนะเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดบางๆนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงพื้นเหรียญนะครับผมบริเวณนะตรงมุมฝั่งขวานะครับผมบริเวณตรงพื้นเหรียญนะครับผมตรงมุมฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นลวดนะครับผมเป็นแนวเฉียงนะยาวลงมาลักษณะแบบนี้นะครับผมเห็นไหมครับผมที่ผมวงไว้เนี่ยจะเป็นเส้นลวดนะครับผมแนวเฉียงนะครับผมยาวลงมาลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลาง บริเวณใบหน้าองค์พระนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเห็นไหมครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมจดจำให้แม่นนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหน้ากันบริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหน้าเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะครับผมลักษณะรูเจาะเนี่ยจดจำให้แม่นนะเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายแต่ถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะครับผมมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะด้านหลังกันจุดสังเกตด้านหลังนะครับผมจุดสังเกตแรกเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณนะตรงมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงมุมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยบริเวณตรงเส้นลวดตัวดอเด็กเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมขึ้นไปนะติดกับเส้นลวดตัวไม้หันอากาศนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมจุดสังเกตด้านหลังนะจุดสังเกตแรกในการพิจารณาของผมเท่านั้นนะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะเชื่อมติดกันลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวลอลิงนะครับผมมุมด้านในตรงกลางบริเวณตรงเส้นลวดตัวลอลิงนะครับผมมุมด้านในตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกนะครับผมหักเข้ามานะเป็นแนวเฉียงเล็กน้อยลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่2ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตัวลอลิงเนี่ยด้านในเนี่ยจะมีเส้นแตกนะครับผมเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้ถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านในตรงกลางบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมด้านในตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมบริเวณตรงเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีเส้นลวดซ้อนอีกทีหนึ่งนะครับผมเป็นเส้นลวดโค้งๆนะครับผมติดกับเส้นลวดอักขระลักษณะแบบนี้นะอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่3ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดโค้งๆนะครับผมติดกับเส้นลวดอักขระนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางด้านในบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางด้านในฝั่งซ้ายเนี่ยเห็นไหมครับผมจะมีขีดหนาๆนะครับผมเป็นขีดลงมานะนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตนะครับผมที่4ในการพิจารณาของผมนะเห็นไหมครับผมจะเป็นเส้นลวดนะครับผมนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางนะบริเวณนะครับผมตรงเส้นลวดอักขระนะครับผมมุมตรงกลางเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงปลายเส้นลวดอักขระเนี่ยจะมีขีดนะครับผมคมๆนะยื่นออกมาเล็กน้อยนะครับผมเห็นไหมที่ผมวงไว้เนี่ยจะเป็นขีดคมๆนะครับผมยื่นออกมานะเป็นขีดสั้นๆ ลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือจุดสังเกตที่5ในการพิจารณาของผมนะจะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมยื่นออกมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะตรงรูเจาะนะครับผมมุมนะด้านหลังกัน บริเวณนะครับผมตรงรูเจาะนะมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมก็ให้ความสำคัญนะลักษณะรูเจาะเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจได้เช่นกันนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักหมื่นกลางถึงหลักหมื่นปลายแต่ถ้าเหรียญสวยกว่านี้นะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นเลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมจุดสังเกตนะบริเวณนะด้านข้างกันบริเวณด้านข้างนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งซ้ายเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะด้านข้างเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้ความสำคัญนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายด้านบนนะลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือมุมตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างนะครับผมฝั่งซ้ายลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมก็ให้ความสำคัญนะครับอันนี้ก็คือบริเวณนะครับผมตรงตูดเหรียญนะมุมนะครับผมฝั่งซ้ายมุมล่างตรงกลางนะลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะตรงหูเหรียญนะครับผมมุมฝั่งขวาบริเวณนะครับผมตรงหูเหรียญมุมฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงด้านบนนะครับผมฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยผมให้ความสำคัญนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะครับผมต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งขวานะครับผมด้านบนนะเห็นไหมครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะบริเวณนะมุมตรงกลางนะครับผมฝั่งขวาลักษณะการตัดเนี่ยความหนาของเหรียญเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมมุมนะเฉียงล่างนะครับผมฝั่งขวาถ้าภาพไม่ชัดยังไงนะต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้จะเป็นเนื้ออัลปาก้าชุบนิกเกิลนะครับผมอาการจับโฟกัสเนี่ยก็จะยากหน่อยนะครับผมอันนี้ก็คือบริเวณนะตรงตูดเหรียญนะครับผมมุมหน้าตรงกลางแล้วนะเห็นไหมครับผมลักษณะการตัดเนี่ยจดจำให้แม่นนะครับผมก็ให้ความสำคัญนะครับอาการรีวิวของผมนะเป็นการรีวิวให้ความรู้เบื้องต้นในการพิจารณาเรื่องพระเครื่องถ้าทุกท่านมีพระเครื่องลักษณะแบบนี้ส่งรูปภาพมาทางแอปเขียวเนี่ยจะสะดวกในการติดต่อมากกว่าหรือไม่ถ้าท่านลูกค้าจะมาที่ร้านเนี่ยร้านผมเนี่ยอยู่ห้างพันทิพย์งามวงศ์วานชั้น3ตรงข้ามกับร้านพี่ป๋องสุพรรณนะขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ